สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าสบายดี FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อจ้าน้องออนกับทักทายสบายดีทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะน้องออนก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งและก็สิมา reaction นั่นเองนะทุกคนคือว่านะเว้าแล้วก็ตื่นเต้นนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะประทานชื่อเนาะประทานชื่อ ที่น้องออนเห็นคอมเมนต์นะน้องออนก็เอ๊ะตกใจอ่ะพึ่งแบบ กำลังไปมานะคือเพิ่นแบบกำลังไปมาเนาะคือแบบอีหยังประมาณนี้เพิ่นบอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานชื่อแม่นแล้วน้องออนเว้าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพระราชทานชื่อรถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงและสถานีกลางบางชื่อดังนี้เนาะ คืออันนะ อิหยังพระราชทานชื่อรถไฟฟ้าเมืองสี ไฟฟ้าชานเมืองสีแดงอ่อนบางชื่อตลิ่งชัน ระยะที่หนึ่งว่านครวิถีแปลว่า เส้นทางของเมืองโหแบบ อันไหนบอก อันนี้น้องอ้อนขอบอกเลยจริงนะแค่ได้ฟังก็ขนลุกเลยนะบอกเลยน้องอ้อนได้ฟังน้องอ้อนก็ขนลุกเลยเนาะ และก็อันที่สองพระราชทานชื่อรถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงเข้มบางชื่อรังสิตระยะที่หนึ่งว่า ธานี อะหยัง เดี๋ยวนะ ธานีรัฐยาแม่นบ่น้องอ้อนอ่านถึงหรืออ่านผิดเนาะน้องอ้อนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อน้องอ้อนก็บ่ได้เป็นภาษาไทยปานนั้นนะคันอ่านผิดกันน้องอ้อนก็ต้องขอโทษขออภัยและก็ขอแบบ คอมเมนต์มาได้นะทุกคน แปลว่าเส้นทางของเมืองอ๋อ3พระราชทานชื่อสถานีกลางบางชื่อว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองยิ่งแห่งกรุงเทพมหานคร โอ้ แบบ ในหลวงเพิ่นพระราชทานเนาะชื่อแต่ถามว่านี่น้องอ้อนก็จะ reaction นะถามว่าเปลี่ยนบ่มันคือบ่ได้เปลี่ยนเนาะน้องอ้อนก็เลยเห็นข่าวนี่เนาะเพิ่นแบบเพิ่นคอมเมนต์มาปุ๊บน้องอ้อนก็ข่าวมันก็ขึ้นมาปั๊บเนาะแบบ แบบอีหยังแบบประมาณแบบว่า อีหยังมันเป็นจั่งซี้เนาะแบบก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะ เดี๋ยวน้องออนมา reaction เบิ่งไปนำกันนะทุกคนเนาะ โอเคเลย
คะ
สีแดงมันมีแดงอย่างนี้ สีแดงอ่อนสีแดงเข้มนะครับ
อ๋อมีทั้งสีแดงอ่อนสีแดง
สีแดงอ่อนสีแดงเข้มสีแดงอ่อนเนี่ยไป
เข้มนะทุกคน
บางซื่อตลิ่งชัน ตลิ่งชันตลิ่งชัน นะครับถ้าสีแดงเข้มเนี่ยไปบางซื่อรังสิตนะครับ
แล้วอ่อนกับเข้มนี่ต่างกันไหม
เอาสีแดงอ่อนก็คือแดงอ่อนๆสีแดงเข้มก็แดงเข้มเอา
อ๋อ
จะเทียบกันยังไงอะเนาะ
ก็ไม่ต้องเทียบก็คือแดงอ่อนกับแดงเข้มมันก็สีแดงไม่แต่เหมือนกันนะคุณรัชนีอุ้ยคุณไม่รู้จักสีแดงอ่อน
เรียกยากอะ แต่เข้าใจแต่ว่านึกถึงชาวต่างชาตินะ red อะ red สี red อะ
Slow red slow red
<laughs>
แปลว่าแดงอ่อน
อ่า
เอ
เอาอ้ย่างยังไงคะ
ย slow red แดงอ่อน
<laughs>
แดงเข้มนี่อะไรพี่จ้า นะ
hard red เหรอ
Hard red นะครับก็ว่าไปนะ
ไม่รู้ค่ะ อ่ะ
เอาอย่างนี้ครับ ล่าสุดได้รับชื่อพระราชทานมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางกระทรวงคมนาคมและการรถไฟประเทศไทยเนี่ยได้ขอพระราชทานชื่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงพระราชทานชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับบางซื่อตลิ่งชันได้ชื่อว่านครวิถีนะครับ
อืม
ส่วนสายสีแดงเข้มบางซื่อรังสิตได้ชื่อว่าธานีรัตยา
อืม
อ๋อธานีรัตยา
นะครับก็คือ แปลเป็นไทยว่าเส้นทางของเมืองนะครับ
ถ้าเรียกต่อกันคือนครวิถีธานีรัตยา
ติด
ก็ของ
นคร
กันนะ
ค่ะ
วิถีธานีรัตยาโอ้
สถานีกลางบางซื่อนะครับที่เราไปฉีดวัคซีนกันเนี่ยนะ
อ๋อ
รวมกันขนาดทุกคน
ความจำแม่นมากจำฉีดวัคซีนนะครับ
นี่สวยสวย
ได้รับพระราชทานชื่อแล้วว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
อืม
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
อืม
เพราะฉะนั้นป้ายตรงนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเนาะในอนาคตเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สถานีกลางบางซื่อก็คงจะเปลี่ยนเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ใช่ค่ะ
จำได้ยังนครวิถีธานีรัชชาสถานีกลางบางชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
จำได้ค่ะ ค่ะ
ก็จะคล้องจองหน่อยนะ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อ๋อ
ค่ะ เอาละค่ะคุณ
สายสีแดง
อ๋อทุกคน คือแบบสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ คือแบบให้ชื่อมันคล้องกันเนาะน้องออนเห็นแล้วแบบปลื้มนะทุกคนคือแบบเนาะพระราชทานเนาะชื่อของพระราชทานของในหัวเนาะโอ้แบบ ได้รู้แล้วก็แบบขนลุกอะอนาคตข้างหน้าต้องเพิ่นต้องได้เปลี่ยนเนาะจากที่สถานีกลางบางชื่อเนาะแต่ก็ตอนนี้ คือเพิ่นเว้าน่ะเนาะก็ยังบ่เปลี่ยนเนาะทุกคนโอเคเนาะน้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าผิดพลาดถ้าเว้าผิดเว้าพลาดจั่งใดน้องออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อจ้า ทุกคน น้องออนขอจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องออนด้วยนะคะเพื่อจะไม่เป็นพลาดคลิปต่อๆไปของน้องออนเด้อจ้าทุกๆคนเว้าไทยเว้าลาวแล้วนะ <laughs> โอเคเนาะน้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะสบายดี บ๊ายบาย